สวัสดีค่ะ เราจะพามาดูที่จอดรถเริ่มรื่นไหลฝุ่น
เห็นป่ะเห็น
เห็นไหมคะ โอ้โห
เข้าไปเลยแล้วมือมา
นี่นะคะ นี่คือที่จอดรถร่มรื่นไร้ฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูป้ายนะคะ นี่นะคะ อ่านสิคะ ที่จอดรถร่มรื่น ไร้ฝุ่นนะคะ นี่นะคะ นี่คือคำว่าไร้ฝุ่นนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปที่สระมรกต อุ้ยร้อนมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศที่สระมรกตให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบาย ร่มรื่น
ลมลื่นตรงนี้
จนต้องหยีตาและทา sunblock อ่ะ เข้าใจปะ
ฉันบอกยังไม่จะเอาอยู่ปะเนี่ย
และไร้ฝุ่นจนต้องเอาแมสมาใส่อ่ะ จริงๆ พูดเลย
นี่นี่ทางนี้
เยี่ยมไปไหนแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเดินขึ้นสระมรกต หรือมรคุณนะคะ
ยังไม่รู้
นี่คือรายการ วี อาร์ So ที่กำลังจะถามความเห็นของท่านผู้ที่มาเที่ยวไปแล้ว
ที่ขึ้นไปแล้วแล้วเดินลงมาสวนทาง
ที่ขึ้นแล้วกำลังจะลงนะคะว่ามรกตหรือมรคุณ ซึ่งตอนนี้ถามไปสี่คนแล้ว
แต่ว่าเราลืมเราลืมทาง
ทุกคนพูด เราลืมถ่ายคลิป ทุกคนพูดเป็นคำเดียวกันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟัง
เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ
เดินขึ้นไปไกลไหมคะ
พอสมควรครับ สี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรไม่เกินอ่ะ
แล้วน้ำเป็นไงคะตอนนี้
โอเค
มรมรกตหรือมรคุณคะ
มรคุณ
ไอ้นู่นดิค่ะ
มรคุณนะคะ แต่เพื่อนเอมมี่มอของดิฉันนะคะ
เอมมี่มอเป็นไงมรกตหรือมรคุณ
มรกตหรือมรคุณคะ
ยังไม่รู้ค่ะ
อีเอมมี่บังคับให้กูเดินขึ้นหนึ่งกิโล เพื่อที่จะไปดูสระมรกตอันสวยงามมากของมันที่มันมาเมื่อสี่ปีที่แล้ว แล้วมันก็บอกว่าสวย น้ำใสมาก กระโดดเล่นกันสนุกสนาน นะคะ แต่นี่คือ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำถามกันอีกนะคะ
ถ้าอยากใส่
เขาบอกว่าถ้าอยากให้ใส่ต้องขึ้นไปต้นน้ำซึ่งเดินอีกสี่โล นะคะ สนุกสนานจังเลยอ่ะ สนุกมาก
คือทางเดินก็เรียบนะ ทางเดินก็ดีนะ
ทางเดินก็เป็นเอ่อปูยางมาตอยแล้ว อย่างนี้นะคะ นี่คือกำลังเดินขึ้นเขากันอยู่ นี่นะคะ จบปะ จบปะ
โทษนะคะเดี๋ยวขึ้นไปอีกเยอะไหมคะ
ไม่เท่าไหร่
หรอแล้วน้ำตอนนี้เป็นไงคะใสไหม
น้ำไม่ค่อยใสเพราะคนเล่นเยอะ
มรกตหรือมรคุณน้อง
เอาจริงๆเป็นมรกตหรือมรคุณ
เริ่มขุ่นแล้ว ขุ่น
มรคุณ
ขุ่นมัน
พูดเลยค่ะมรคุณ ขอบคุณค่ะ
มรคุณนะคะ นี่คือเสียงจากผู้ใช้จริง นะคะ ที่กำลังเดินลงมากันอยู่ จบปะ เคลียร์ปะ
โทษนะคะถามนิดนึงขึ้นไปอีกเยอะไหมคะ
ไม่เยอะ
อ๋อตอนนี้คือเลยเลยครึ่งทางมายังคะ
เลยแล้วค่ะ
แล้วข้างบนน้ำใสไหมคะ
ไม่ใส
มรกตหรือมรคุณคะคุณพี่
มรคุณเลย
ขอบคุณมากค่ะ
คุณค่ะ มรคุณนะคะ จบปะ แต่เอมมี่มอของดิฉันก็ยังจะคน
ก็ยังบ่อย่านค่ะ
มั่นหน้าแล้วก็เดินขึ้นต่อไปนะคะ
เพราะนางไม่ยอมค่ะ
มาถึงแล้ว นิดนึง
นางยังยืนยันคำเดิมโทษนะคะเดินขึ้นไปไกลไหมคะ
ไกลไกล
แล้วน้ำใสไหม
น้ำคนเยอะมาก
มรกตหรือมรคุณคะคุณพี่
มรคุณ
มรคุณ
ค่ะ
สามคนพร้อม
มรคุณค่ะ
ขอขอสามคำให้กับสระมรคุณมรคุณครับ
กันเลย
ได้มรคุณมาก
มรคุณไหม
แล้วคนเป็นร้อยเลยไม่มีที่จะลงอาบอ่ะ
มรมรคุณมาก
เหรอคะ
น้ำมันก็แค่นี้นะ
แต่คนเยอะใช่ไหมคะ
อ๋อ แล้วแต่ว่าเราคือเหมือนกับว่าเราเบียดลงไปเล่นไม่ได้แล้วคือคนมันเยอะมากเหรอ
คนเป็นร้อยร้อย ลงเล่นได้ค่ะแต่ว่าน้ำมันไหลช้ามากไหลออกช้าน้ำจะอยู่
อ๋อ
ไม่รู้ของใครกับของ ก็คือ
เฮ้ย
ไม่ไม่อยากลงอ่ะก็เลยกลับเลย
แล้วเมื่อกี้เล่นอ๋อเพิ่งขึ้นไปเราก็ไม่เล่นเราก็ลงเลยเหรอ
ไม่ไม่เล่นขึ้นไปขึ้นทางนู้นแล้วลงทางนี้ทางนี้ใกล้กว่า
อ๋อค่ะขอบคุณมาก
อืมขอบคุณมากค่
ลองดูลองดูค่ะลองดู
ค่ะ
ะ
ค่ะไปไม่ถึงเดี๋ยวไม่สนุกอีก
ค่ะค่ะ
นี่ มอละขุ่นมากเกินมาคำหนึ่ง
มอละคุณมาก อันนี้รายการสี่คำ เอ็มกูไม่ขึ้นแล้วนะ
แล้วสามคนน่ะพูดพร้อมกันด้วย
พอ คุณเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาขึ้นแล้วเขาลงเลย
เออเขาบอกเขาขึ้นไปถึงแล้วเขาก็ลงเลย
โอ้ยอีเหี้ย อีควายอีควายเอ็ม ขอด่ามึงออกสื่อหน่อยเถอะ ให้สามคำกับทริปนี้นะคะอีควายเอ็ม จบปะ อีเอ็มมี่มอคือคนไหนเดี๋ยวไม่รู้คือคนนี้เนี่ยเนี่ย
คนที่เข้าห้องน้ำคนแก่
อีเจเมียงเจิดอะ
เข้าห้องน้ำคนพิการไง
เจเมียงเจิดถ้าไม่ลดก็เชิดใส่เนี่ย
คะถามนิดนึงเดินไปไกลไหมคะ
ครึ่งทางครับ
อุ้ยครึ่งทางเหรอแล้วน้ำใสไหมคะขุ่นมาก
ตอนนี้ น้ำขุ่น
มรกตหรือมรคุณคะ
สงสัยถ้าจะมรขุ่นแล้วครับ
มรคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนเยอะคนเยอะแล้วคนลงมาเล่น
ขอบคุณค่ะ ทรโกน
มรคุณ
คุณ
จบปะ
จบปะ เขาบอกมรคุณเหรอครับอย่างเงี้ย คนใต้อะ คนใต้ไม่โกหก โอเคปะ โอ้ยแต่คนที่นี่แบบว่า จะบอก
เฮีย
จะบอกว่าแต่คนที่เนี่ยใจดีเนาะพูดด้วยคุยด้วยทุกคนเลย
เออไม่ใช่ว่าตาย
อืมแล้วคุยดีด้วย
เออ
แต่หน้าเขาจะดุนะแต่ว่าจริงๆแล้วนิสัยดีมาก เลิศ เนี่ยเนาะคนไทยด้วยกันเนาะสยามเมืองยิ้ม เวลาเดินมากๆเราน่าจะเป็นอย่างเงี้ยมีเลือดฝาด
เลือดฝาดหรือเลือดฟาด
ดูสิ
ตรงนี้น่าจะไม่ใส่นะคนเยอะ
หรอตรงนี้เป็นมรกตหรือมรคุณคะ
ตรงนี้มรคุณ
แล้วถ้าข้างบนน้ำใสคะตรงเนี้ย
ขุ่นแล้วตอนนี้ขุ่นแล้ว
เป็นมรกตหรือมรคุณตรงเนี้ย
มรขุ่น
มรคุณแล้วเหรอคะ
เพราะว่า
เวลี่คุณแล้ว
คนคนเยอะ
<laughs> เวลี่คุณ
เออ
ใกล้เห็นความจริงกันแล้วนะคะทุกท่าน
จะได้พิสูจน์กัน
เขาว่าเขาว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
แล้วก็จะได้พิสูจน์กันว่าเอม
เราจะได้รู้นะคะว่าเอมี่จะโดนตบไหมวันนี้
โอ้โห จากไหน
คนเยอะมาก ว้าย เอ็งช่วยเลิกขับเขาลุกขึ้นมา ถึงแล้วค่ะ ไปเก็บภาพบรรยากาศให้ดู เนี่ยค่ะ
และนี่ก็คือสระมรกตนะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าคนไม่เยอะเลยนะคะ จะเป็นสระที่ private มากๆเลยทีเดียวนะคะ น่าเล่นน่าเล่นนะคะ สังเกตไหมคะว่าน่าเล่นมากเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน
ถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นว่ามันขุ่น
มองด้วยเอ่อ
มาเอ้ยถ้ามองด้วยกล้องอาจจะไม่เห็นว่ามันขุ่นมากแค่ไหน
ในกล้องเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นนะคะว่ามันขุ่นมากหรือขุ่นน้อย แต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าต้องสัมผัสด้วยตัวคุณเองค่ะว่าคำว่า
แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่า
very very ขุ่นนั้นคืออะไรนะคะทุกท่าน
นี่คิดว่าสระสวนสยามนะคะ
ดิฉันขอแนะนำเลยค่ะสระมรกตหรือมรขุ่นนั่นเอง
คุณโคตรอ่ะ แต่มันเป็นสีเขียวนะแต่มันแบบขุ่นๆอ่ะเหมือนมันมันเอาสบู่ลงไปแกว่ง ขอเอาเท้าเข้าไปสัมผัส